มาเล่น
ดูแลลำบากเนี่ยนะฮะ วันนี้พี่สาวยอมเล่าให้เราฟังนะฮะบอกว่าแชทที่มีการเผยแพร่ออกมาทั้งหมด
Identity ไฟว์ แล้ววันนี้ เราจะไปเล่นเป็น Survivor บ้าง
น้องยอมรับว่าน้องแชทจริง และทำไปเพราะครูบังคับให้พิมพ์นะฮะ
ในแปดวีสองเหมือนเดิม
ครูสั่งให้น้องพิมพ์คือเอาจริงเด็กสิบสี่อะฝ้าย
แต่ว่า
ยังไงเด็กก็คือเด็กถูกไหมฮะแล้วครูเหมือนกับจะสั่งให้เด็กเนี่ยไปหาคนนู้นคนนี้มาตลอดนี่คือสิ่งที่มันมันเป๊ะอยู่ในโรงเรียนนี้เนี่ยนะฮะวันนี้ก็
เราเล่นเป็นคุณหมอ แล้วกัน มาแล้วอ้าวมาแล้ว
ถามน้องเลยบอกเอ
คราวที่แล้วเล่นคุณหมอไว้อ้าว
โดนอะไรกันแน่ครูสั่ง
มาแล้วอ้าวมีคนเชื่อมต่ออีกแล้ว
ให้ไปหาเด็กมาหา
เสร็จแล้วโอ้โห
ฟังเสียงทางด้านครูแก้วหน่อยฮะ
คาร์บอย
เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองพยานแล้วค่ะ
คาร์บอยสองคน
ค่ะเจ้าหน้าที่ติดต่อ
สาม
ก็ไม่ได้เพื่อนก็ได้เพราะว่าก็มีทางครอบครัวเราไปด้วยค่ะ
คาร์บอย โอเครถคาร์บอยมาหนึ่งคน เหลือคาร์บอยสองคน
ได้คุยกับน้องแล้วค่ะน้องว่าเป็นแชทของน้องจริงค่ะ
แล้วเขาก็เปลี่ยนเหลือคาวบอยหนึ่งคน
โดน
เฮ้ย
บังคับให้
หมู่บ้านวินเฟอร์เรสาบอีกแล้วอะเออ
ก็วิตกกังวลกลัวค่ะเราก็เลยไม่ได้ถามต่อเราก็ถามน้องแค่นั้นก็รู้ว่า
มีแม่หมอด้วย อ้าวสลับคาวบอยอีกแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีคาวบอยสองคนอยู่เหมือนเดิม
ถามแค่นั้นเลยไม่ได้ถามต่อค่ะ คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้สิ่งที่ครูบังคับให้เด็กนะฮะก็คือน้องเอไปกดดันไล่บี้น้องเอ
แล้วก็มีตาบอด แล้วก็มีช่างแต่งศพแล้วก็มีนักโทษ
เพราะอย่างที่บอกคือมันมีการข่มขู่ด้วยนะจะตบจะทำจะซ้ำชั้นถูกไหมฮะจะหาวิธีให้เด็กเนี่ยออกจากโรงเรียนกลายเป็นว่าวันนี้สิ่งที่เราได้รับมานะฮะนี่ไม่มีใครตอบได้ย้ำนะฮะว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้เขารักโรงเรียนแล้วเขาต้องการให้ใครก็ได้มาจัดการปัญหาในโรงเรียนนี้ให้สิ้นซากสักทีวันนี้นักเรียนในโรงเรียนนี้ส่งแชทตัวหนึ่งให้เราฮะและสอดคล้องกับที่พี่น้องเอเปิดใจกับเราด้วยว่าเอโดนครูคนหนึ่งสั่งให้พิมพ์ไปหาเด็กผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
แล้วก็ มีแม่มด โอเค อ้าวเราลืมกดคนเดียว ลืมกด ดังดูคนอื่น มา มันจะเป็นตัวอะไร ขออย่าเป็นเกอิชาเลย ไม่อยากจะเกิดเออิชาแล้วเราจะโดนไหมเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะฮะชื่อว่าน้องเกลผมเรียกแบบนี้ก็แล้วกันนะฮะ เป็นข้อความแชทที่น้องเอส่งไปหาน้องเกลโดย
ไปปั่นไฟกันดีกว่า อู้ โอ้โหเกอิชา
มีการติดต่อให้น้องเอ พิมพ์ไปหาเกลฮะ
เกอิชา
โดยถามว่าข้อความที่คุยกันนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นภาษาอีสานนะฮะ
ตกใจเสียง
แล้วอย่างที่บอกเด็กก็คือเด็กนะฮะ
ไปถอดรหัสกันดีกว่า
ครูวิพจน์พยายามจะใช้น้องเอเนี่ยส่งไปหาเด็กหญิงเกลอีก
อ้าวหวัดดีค่ะ ค่ะหวัดดี
เช่นว่าอะไรคุณผู้ชมดูที่เราวงกรอบ
เสียงนักโทษอีก
คือเหมือนพยายามจะให้น้องเอไปวิ่งถามน้องเกลว่าเอาไหมเอาในที่นี้คือครูวิพจน์เนี่ยอยากได้เอาตรงๆ
ปั่นไฟกับแม่หมอ แม่หมอเอามาแล้ว เอ้ยไม่ใช่แม่หมอหมอผีอะโอ้
นะฮะ แล้วน้องเอก็ถามเลยว่าคุณเหรอคือเหมือนถามว่าจะเอาหรือไม่เอา
โอ้มีผีมาด้วยโอ้โหเกอีชาด้วยเออ หลบ เราหลบ ให้เพื่อนจุกไปเออ
น้องเกลก็เลยปฏิเสธบอกไม่เอาฮะ
โอเคจังหวะที่
แล้วเหมือนเด็กเขาคุยเล่นกันอะไม่ใช่หรอกถ้าครูเขาเด็ก
เธอกำลังทำอยู่นั้นอ่ะ อ่ะมีคนรับแล้วเหรอ
น้องตามใช้เลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ซึ่งพี่สาว
เอ๊ะชักสดเกตโอ้ชักมากเลยอ่าโอ้ประตู
ก็บอกว่าเอโดนบังคับมาตลอด ยังไม่พอฮะแชทอีกตัวนึงฮะที่จะได้เห็นพฤติกรรมคนเป็นครูเนี่ยนะฮะ
ประตูประตูประตู ประตูให้โอกาสฉันได้หนีประตูประตูประตู
น้องเอเนี่ยก็คุยกับน้องเกล
รอดด้วย
ในทำนองที่ว่า
ตื่นเต้นมากเลย
เกลเขาไม่ได้ชอบเรา
รอดได้ไงเนี้ยเว้ยตายแล้ว
นี่
อ้าวแม่หมอขอบคุณมากแม่หมอ
แล้วที่สำคัญก็คือ
แม่หมอช่วยฉันหน่อยนะ
มึงจะเอาไหมขอคำตอบถ้าเกลบอกไม่รักน้องเอมาเนี่ยนะฮะ
แล้วเดี๋ยวฉันฮิวตัวเองได้
น้องเกมก็เลยตอบว่าไม่เอา
เร็วแม่หมอ
นี่
เดี๋ยวจะทิวตัวเองนะ
ยังไม่พอด้วยนะฮะ
ไปแล้ว แม่หมอไปปั่นไฟเลย
อืม มันเป็นสิ่งที่
เดี๋ยวให้ซื้อของก็ได้
คุณผู้ชมฮะครูคงรู้อยู่เต็มอกนะฮะว่าครูมีเมียแล้วแต่ครูยังทำอย่างนี้อีกตัวที่สามฮะ
ฮิวตัวเองก่อน อุ้ย ไม่ได้ เอ๊ะมีคนมาแถวนี้
น้อง น้องเกม
โอ้โชคดีแม่หมอจุก
ถามว่าแล้วเมียเขาล่ะถูกไหมฮะข้างบนสุดนะฮะ
แม่หลบอยู่ตรงนี้ก่อน
เอก็บอกว่า
แม่อย่าเพิ่งมานะแม่ไปไล่แม่หมอก่อนนะ
ผัวเขา ผัวเขาอะไรนะ
มาชอบเราเองจะทำยังไงได้
โอเค
นี่
เงินยังไม่พอ
นี่คือสิ่งที่ครูสั่งให้เอฟังครู
เมื่อกี้ลืมดูใคร โอ้ ยมาดามเลส
ไม่ต้องกังวลเรื่องเมียครูเอาง่าย
โอ้ย
ๆอ่ะ นี่คือความเป็นจริงฮะที่เกิดขึ้นในโรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะที่เหลือคือการจัดการของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะเราก็ทำได้เท่านี้แหละคุณผู้ชมฮะ
ผู้หญิงสอง แม่สองคน คาวบอยโดนแล้ว มีเจ็บอยู่สามคนเลยล่ะ
จบเรื่องนี้ดีกว่านะฮะก็อย่างที่บอกว่าทางครอบครัวของน้องได้รับการดูแลเรียบร้อย
เฮ้ยลงศพใครเนี่ย ลงศพใครเนี่ย
แม่เองเขาต้องการฝากไปถึงรัฐมนตรีท่านด้วยนะฮะว่าจะจัดการปัญหาบรรดาครูนี้ยังไงเด็กก็ไม่กล้าพูดนะฮะเพราะกลัวว่าครูเขาจะตาย
อ้าว โอ้ยวิ่งกันมาเลยวิ่งกันอยู่สามคน ว้ายแม่โดนแล้วแม่ตีโดนแล้ว
ก็เลยต้องทยอย ปลดปล่อยออกทางสื่อว่าให้ไปฟังหูผู้ใหญ่ซะหน่อยนะฮะ
แม่หมอแม่หมอมีบุญคุณเราต้องไปช่วย เขาเคยช่วยเราไว้
ว่าอะไรเละเทะขนาดนี้จบเรื่องนี้ฮะ
แต่ถ้าเขาตายเราก็ต้องไปช่วยเขา
กลับมานิดนึงฮะบ้านเปลี่ยนอารมณ์หน่อย เดี๋ยวหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้อีก
นั่นไงโดน ยังไม่โดนผิดคน
คนดูบอกคือโต๊ะผีไม่ใช่โต๊ะผีเรื่องมันมีที่ไปที่มา
นั่นนะก็ได้แม่หมอล้มแล้ว แต่เราต้องหนีก่อนเพราะว่ามันมีกรง
คุณผู้ชมฮะกลับไปที่ต้นว่าหน่อย
โอ้ยเสร็จไปสองเครื่องแล้ว
ประเด็นเนี่ย คืออย่างนี้มันแปลกอ่ะเอาจริงๆคือมันแปลกแปลกตรงที่ว่ามันตายทีสามศพถูกไหมฮะสำหรับต้นว่าดังกล่าวอ่ะผมทวนสั้นๆ
โอ้ ใครอะ ใครอะ โอ้เมื่อกี้อยู่ตรงนู้น
ศพหนึ่งศพสองศพสามแล้วก็ตายไปที่ต้นเดียวกันจนถึงขนาดว่าชาวบ้านเขาชอบบอกไม่ไหวแล้วมันต้องโค่นทิ้งเนี่ยนะฮะ
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะโอ้ โห ไปแล้วนะ ขอโทษนะ
ปีหกสิบคนไทยปีหกหนึ่งคนกัมพูชาแล้วก็ปีหกสามตอนเดือนเมษาเองนะคะตั้งโรงเรียนเป็นกัมพูชาเหมือนกันค่ะ
ไป เสร็จแล้วสาม ปั่นอยู่โอ้โห ตั้งใจปั่นมากเอ้ยปั่นกับตาบอดดีกว่าจะได้ปั่นเลยไวๆเสร็จไวๆมาโอ้โหจะเสร็จแล้ว
นี่ แต่ที่มัน ยิ่งหนักอีกหลังจากที่สามศพผ่านไปนะฮะคุณรัตนา คุณรัตนาก็อยู่ไม่ได้ฮะเพราะว่ามีศพที่สองเข้ามาหา
เออ ช่วยข่าวปั่น
ในทำนองที่มาโผล่ในฝัน
มา
แล้วพยายามจะชวนให้ไปตายด้วยจนถึงขนาดว่าทางสามีคุณป้าเนี่ยที่บอกนอนอยู่ด้วยกันคุณรัตนากับเธอเธอพยายามเอาเชือกเอาเชือก
ปั่นกันหมดเลย ปั่นจะเสร็จอยู่แล้ว แม่บอกผู้มีบุญคุณแต่ว่าตอนนี้ ข้าไปช่วยแล้ว
จนตอนนี้ทุกคนก็เลยบอกเฮ้ยจะทำยังไงได้
เอ้ยแล้วนักโทษโดนด้วยเหรอโอ้โห
สุดท้ายเท่าที่เขาทำได้กลับไปที่กู้ภัยฮะ
โดนกันใหญ่เลย เฮ้ยคาวบอย
กู้ภัยสิ่ง เขาก็เลยต้องพาคุณป้าเนี่ยนะฮะ
คาวบอยจะตายแล้ว
แบบนี้ไปเหมือนกับจะไปขอขมา
เฮ้ยเหลืออีกสองเครื่องเองสบาย
อะไรยังไงรู้ไหม
มั้ง
จนสุดท้ายอีกวันหนึ่งเนี่ยกู้ภัยทั้งสี่ท่านนะฮะก็เลยพาทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเนี่ย
อุ้ยซื้อปืน เราเข้าไปก่อนแล้วเราค่อยซื้อ
บอกว่าเนี่ย คือเป็นความเชื่อเหมือนสะกดว่าเฮ้ยอย่าไปรบกวนชาวบ้านอีกเพราะตัดลูกศรแล้วถูกไหมฮะแล้วทำให้คนแถวนั้นรำคาญกันไปหมด
อ้าว เร็วๆหน่อยดิเร็วๆหน่อย
จนในที่สุดชาวบ้านถึงขนาดว่าไงนะฮะต้องโค่นทิ้งแล้วไม่เอาแล้วเพียงแต่ว่าไอ้ที่ตรงนี้คือบ้านมันเป็นที่ของราชการ
เร็วๆหน่อย รีบซื้อรีบไปรีบวิ่ง รีบช่วยด้วย ไปแล้ว
มันก็เลยโค่นไม่ได้ฮะนี่คือเขาเหมือนเอามีดหมอถูกไหมฮะก็เหมือนกับฟันกากบาทนะฮะที่บอกเอาไว้
ช่วยทันไหม เพื่อนฉันขอโทษ
ล่าสุดนะครับผู้ชมฮะหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ขอโทษจะไปไม่ทัน
เอ่อวันนี้ทางผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะฮะ
เอา นั่นสมาชิกกลุ่มฮิว
ก็ได้มีโอกาส ไป
เอ๊ะมีคนล้มไหม เสียง
อีกรอบนึงค่ะหลังจากที่ได้ยินว่าเดี๋ยวจะมีการโค่นใช่ไหมก็เลย
อู้ เงา
ไปถามชาวบ้านนี่คือร่องรอยที่กู้ภัยเขาทำเอาไว้
เฮ้หลบเงา
เดี๋ยวนี่คืออะไรฮะเนี่ย
แล้วก็ โอ้นี่เป็น
ไหนบอกว่าเฮีย
อย่าเข้ามานะ
เอ๊ะ
ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะซึ่งต้นว่าอยู่ที่จังหวัดชลบุรี
Get โอ้ เสียงโอ้
ช่วงนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะฮะเห็นบอ
หลุมอยู่นี่
ค่ะ
กว่ามีคนเนี่ยนะฮะมาเสี่ยงโชค
เพื่อนยังโอ้โหไม่มีคนตายเลย
มีแป้งมีธูปมีเทียน
อุ้ย จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วสบายสบายละเกมนี้
นี้ เนี่ยวันที่สิบเก้าเนี่ยนะฮะ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ
ดูนะฮะหลังจากที่
โอ้ยเสียงก็แบบว่า
นายชาววัยเจ็ดสิบห้า
ปั่นไฟ
มามาหาลูก
ปั่นไฟ ปั่นไฟปั่นไฟอยู่กับผู้ชายสองคนเออ
เธอบอกโอ้ตายแล้ว อยู่ใกล้กับต้นว่า
ปั่นไปปั่นไป
ตัว
เสร็จไหมเสร็จไหมเสร็จหรือเปล่า
มาบูชาต้นว่า ต้นว่าเทเหล้าขาว เพราะเข้าใจว่า
อุ้ยเหลือครึ่งเดียวสบายสบาย
ตาเนี่ยน่าจะชอบกิน หลังจากนั้นก็นั่งพนมมือฮะพูดเป็นภาษาอีสานอ๋อเอาขนมข้าวเหนียวมาให้ด้วยนะ
ไม่มีคนเจ็บ แม่หมอตายไหม แม่หมอยังไม่ตายแต่ว่าเราต้องช่วยเขาก่อนเผื่อเขาตาย
อะไรอ่ะ
ดูคนเด้อ
เอาไม่ได้เอาข้าวเหนียวเหรอ
ฉันจะไปช่วยเธอ
ยายจะติ๊บ
วิ่งแล้ววิ่งแล้วเร่งเร่ง speed เข้าเข้า
ดูภาพดีกว่าดูภาพ
เข้าแม่มาแม่มาแม่มา
ยายเตรียมอะไรมา
เสียงเสียงเสียงนักโทษอีกแล้ว เราต้องรับกระสุนแทนสวัสดีค่ะแม่ วิ่งทุกคนวิ่งไอ้ช่วยฉันด้วย
เอาข้าวเหนียวมาให้เหรอโอ้ตายแล้วนี่ฮะ
ทุกคนวิ่ง ไปแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้เหลือเครื่องเดียวแต่ยังไม่มีคนตายโอ้
กลัวกันแทบตาย
โอ้เอ้ยแม่อย่าบอกแม่อย่าบอก
ยังไม่กลัวเลยฮะเขย่าใหญ่เลยคุณผู้ชมฮะ
เออลากมาให้เออจะคุยก็คุยโทรศัพท์อ่ะ
บอกด้วย ทำอย่างนี้ ยังไม่ต้องไปโทษเขา
วิ่งกระโดด ปุ้ย
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยนะฮะยายมีโชคมีลาภ
กระโดด ไป วิ่งขึ้นขึ้นเครื่องสุดท้ายแล้วเออมาฮิวฮิวฮิว
ยายจะทำบุญให้นะ ไหนฟังเสียงลูกเขา
อ่ะ อ่ะมีคนเจ็บมีคนเจ็บมีคนเจ็บ มาหมอหิวไหมมามามา
เอิ้นยายมา
ว้าขอโทษ
เขาก็ว่าต้นว่าเขาอยู่เขาไปไกลๆนั่นแหละ
ปั่นไฟเร็วเร็วเร็ว
อยู่บ้าน
เร็วเร็วเร็วปั่นกันเร็วเร็วเร็วเครื่องสุดท้ายแล้วเร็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 วอ่ะไม่ทันแล้วแม่หมอ แม่หมอ ไม่แม่หมอ แม่หมอตายแล้วไม่ เฮ้ยรีบปั่นเร็วก็ตาบอดอ่ะตาบอดไปแล้ว
มีอีกวิธีหนึ่งนะคะนอกจากเขย่ากระติบแล้วเนี่ย
เฮ้ยให้มันเร็วกว่านี้ให้มันดีกว่านี้นิดนึง แป๊บนึงนะแป๊บนึงเฮ้ยถ้าถ้ามันเสร็จฉันขอโทษนะ
จะบอกคุณผู้ชมว่าวันนี้เนี่ยนะฮะเรา
โอเค แตะได้เลย
ก็ก็ได้มีการสอบถาม
เฮ้ยตรงนั้นเดี๋ยวมีคนช่วยคนช่วยคนช่วย
ฝั่งของกู้ภัย
เรารอช่วยเขา
เขาก็บอกว่าเขาจะ
แต่ว่ารอเขาออกจากกรงไปก่อน
เนี่ยเอาล่ะคนเลยขอทักอะไรต่าง
เอ้ยปืนยังไม่ได้ใช้เลย
ถูกไหมฮะถึงขนาดที่ว่า
ซื้อ
คือ
อะไรวิ่งเร็วดีดีกว่า
ที่กู้ภัยเหรอที่มาทางทีมข่าวเราเนี่ยนะฮะคือกู้ภัยเชื่อนะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะ
พ่อปั่นไฟเสร็จแล้ว โอเค เราเป็นหมอเราฮิวเร็วได้
มันจะมี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก
วิญญาณของ
คาวบอยโดนอุ้มอยู่ คาวบอยโดนครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ว่าเดี๋ยวตาบอดเราต้องช่วย
ถูกไหมฮะที่ต้นแห่ง
โอ้
คำถามคือมันเป็นไปได้ยังไง
เดชาอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราอย่าไปเลย
แล้วสิ่งที่กู้ภัย
เราไปรอที่ประตูดีกว่า
เคยบอกคุณผู้ชมไปว่า
ปลอดภัยกว่า
แปลกตรงที่ว่า
แตะเครื่องเร็วเอ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งแตะนะ
ก็คือเสียงเหมือนกับรถชนเนี่ยนะฮะ
เราตาบอดออกได้ก่อน
ซึ่งทางฝั่งกู้ภัยเนี่ยพยายามวิ่งไปหาแล้วก็หาต้นเสียงไม่ได้
โอ้ยมีปอกโอ้ยตาบอดสุดยอด สุดยอดโอ้มาเฝ้าประตูนี้สองคนเลย ไปอยู่ประตูนู้นแล้ว
เขาคงไม่
เฮ้ยลืมไม่ใช่มาท่า
รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
ไปแล้วอ้าวเพื่อนซื้อฉันแล้วซื้อทำไม เรามีประตูทางอ๋อทางออกฉุกเฉิน
การสะกดวิญญาณ
เผื่อออกฉุกเฉินเอาคาวบอยตายไหมเนี่ยโอ้ยวิ่งแล้ววิ่งแล้วเอา แล้วคนซื้อโอ้โหคนซื้อดูหน้าคนซื้อ
ต้นไม้เนี่ยเป็นเหมือนกับรอย
เราต้องหิวคนซื้อไว้หรือเปล่า
หลังจากนั้น
คนซื้อแฉลง
การเสียงดัง
เฮ้ยคุณคาวบอยอย่าลอกมาตรงนี้นะ โอเคคาวบอย โอเคโอเค โอเค โอเค เอ๊จะตายอยู่แล้ว
ซึ่งเชื่อว่า
เฮ้ยเฮ้ยคุณรีบเปิดประตูคุณคุณ เร็วเร็วเร็วเราจะรอดเราจะหนีไปก่อน ปล่อยให้คนอื่นตายไปอยู่ตรงนั้น เราเหมือนคนไม่ดี
แต่อยู่ๆก็คือ
ไม่ คุณคาวบอยเราหิวกันที่ประตูดีกว่านะ มันน่าจะดีกว่า อ้าวโอ้โห กลับมา มามาฉันจะช่วยคุณเอ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหยิงยิงปืน
ล่าสุด
คุณคาวบอยออกเร็วออกเร็วออกเร็ว ยิงปืนใส่มันอีกที ไปแล้วเด้อชนะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วงดูคน
คนจะผูกคอตายเขามีความทุกข์
อ้าวรอดแล้ว
ของเขา
รอดหรือตาย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร
น่าจะรอด
เขามองว่าเสียดายเขาอยู่ในที่ของหลวงด้วย
เย้
พิสูจน์กันคือถ้ามันเฮี้ยนจริงๆอ่ะขุดไปไว้ที่อื่นดูไหมลองขุด
คลิปนี้เล่นต่ออีกสักหน่อยละกัน เล่นไปที่สองอีกสักหน่อยภาษาชนะ เล่นหมออีกสักรอบดีกว่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองไปดูก็แล้วกันเพราะว่ายังไม่เห็นสถานที่จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวนานเกิน
คราวหน้า
มา
เมื่อวานเมื่อวันพระไป
เอาไปสัปดาห์นึง
ใช่อีกอาทิตย์หนึ่งค่ะ
มาเลยเร็วอย่างรวดเร็วอย่างรวดเร็ว
อยู่เมื่อวานเนี้ยแล้วมันจะมีเสียงเหมือนรถชนหมอปลาบอกว่า
โอ้ยด่านเดิม ผู้ถ้าสวนสนุกจะเปลี่ยนเป็นแม่หมอซะหน่อย หรือว่าจะเปลี่ยนดี
สิ่งที่มองไม่เห็นอยู่จริงหรือเปล่าค่ะ
หรือไม่ เอายังไงดี
มันไม่มีหรอกครับอาจารย์เพราะว่า
เอาคุณหมอดีกว่า
ผมดูในข่าว
สรุปก็เปลี่ยนเป็นคุณหมอ
มันเป็นที่โล่ง
ดู skin ก่อนเผื่อเปลี่ยน
สวยงามและร่มรื่นที่สุด
เครื่องแต่งกาย
ไม่สวย
มาเลยคุณหมอ หมอมี skin ดีๆไหม
มีแรงงานกัมพูชา
skin หมอหมอใส่ skin หมอ โอเค เอา skin นี้แหละผู้พิทักษ์ ผู้พิทักษ์ หมอผู้พิทักษ์อ่ะ มา พร้อม มีหมอซ้ำกับเรา <laughs> skin เดียวกันด้วย มีมาท่ากับเพื่อนที่เป็นหมอยังไม่พร้อม อ่ะเขาเปลี่ยนเป็น forward จากมาท่าเป็น forward เอาเร็ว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 ไปไปไป เกมนี้ต้องรีบๆจบเหมือนเกมที่แล้วเออ มา ไม่อยากจะเจอเกอิชาอีกแล้ว ไม่ชอบเกอิชาเลย จะเจอเกอิชาไหม เกอิชา เจอไหมเจอไหม ยังยังไม่มีคนโดนตีอ่ะ ถ้าเราโดนคนแรกขึ้นมาโอเคมีมีคนคุ้มกันแล้ว <laughs> มีคนช่วยเหลือแล้ว นอตันนี่ก็ใช่นอตันปะเออนอตัน เฮ้ยมีคนปั่นไฟอยู่ไปช่วยเขาดีกว่าโอ้โหแล้ว forward มาปั่นไฟ มาปั่นไฟทำไมเนี่ย เนี่ยละคนปั่นไฟ <laughs> โอ๊ย นายทำแบบนี้ได้ยังไง <laughs> ได้แล้วพอเราตายมาเราไม่จะได้ เกชาใช่ไหม
เป็นการตั้งเวที
เกชา เกอิชาอีกแล้วเหรอ โอ้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วค่ะตอนนั้นที่วัดกำลังจะจัดงานเฉลิมฉลองศาลาใหม่นะคะจัดช่วงปลายเดือนแล้วถามว่าที่แดนกระจายอยู่บนเวที
เฮ้ยเครื่องแรกก็แล้วไวเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ก็ปัดกันสามคน <laughs> อ้าวล้มไปแล้วแปงปันใกล้จะเสร็จแล้วหนึ่งเครื่องแล้วปั่นแล้วอ้าโอ๊ยรีบไปหน่อยเฮ้ยแล้วปั่นพักทำไมปั่นพักทำไม
มาบวชภาคฤดูร้อน
forward ไปปั่นต่อ เฮ้ยเราไม่ได้โดน เราไม่ได้โดน mark ไฟ เราก็ปั่นไฟชิวๆ forward วิ่งไปช่วยแล้ว ปั่นไฟ เสียงอะไร เสียงหมาเหรอโอ้โห โอ้โห โอ้โหเห็นตัวแล้ว รีบปั่นดีกว่าจะได้รีบออก ตัวใหม่ๆเลยนะเนี่ย นี่เสร็จเครื่องนี้ขอไปซื้อปืนนะ น่าจะต้องรีบซื้อหน่อย อุ้ยแจ็คแจ็ค skin อะไรอะทำไมมันเป็น skin แบบนั้นอะ เจอคุณแจ็คแจ็ค the Ripper the Ripper สวยแล้วเกอิชาอยู่แถวนี้อ้าว แจ็คอุ้มไปแล้วเอ้ยโชคดีไม่มี skill check ปุ๊บอ้าวว้าว ก็อย่างน้อยก็จะเสร็จเสร็จหลายเครื่องแหละ อย่างน้อยเพื่อนตายหนึ่งคนก็เสร็จหลายเครื่องอ่ะ ไม่ใช่เครื่องแล้วว้าย The Ripper The Ripper The Ripper มา The Ripper แจ็คแจ็คโอ้โชคดีไม่โดนหมอที่เป็นเรา ไล่มันไปไล่มันไปเลยนะแจ็ค เออออกไปไกลๆ ซื้อปืนก่อนเผื่อเพื่อนตาย เผื่อเพื่อนตายเอาโดนไปทีนึงแล้วเหรอเนี่ยสงสัยปาหมอกใส่ เอากองหน้าต้นเกมตายแล้ว แอนอตันอยู่นี่ เอานอตันจุกแม่ด้วยเหรอ จุกสองคนเลยเหรอ อ่ะได้ความเร็วแล้วกัน แล้วเดี๋ยวปั่นไฟค่อยเอา มามาจ้านอตัน มาเดี๋ยวพี่ฮิวให้อ่ะมาโอ้โหเฝ้าด้วย ฮิวทีเดียวโอเค โอ้ใต้ดิน กองหน้าเดี๋ยวเราค่อยไปช่วย นี่เราซื้อวิ่งเร็ว แล้วก็ ปืน <laughs> เกอิชา เกอิชาต้องโดนยิงอะเกมเนี้ย The Ripper โอเคมีคนไปช่วย เอ๊ะแม่มาแม่มาแม่มา แม่ ออกไป ออกไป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 ไกลๆเลยโดนแล้วโดนแล้วโดนยิงแล้ว ทุกคนกับแม่ เฮ้ยโดนอีกแล้ว ทำไมเราต้องโดนแบบนี้ แม่นะ แม่นะแม่โอ้ยอ่ะมีคนช่วยละ ไม่เป็นไรเราฮิวตัวเองไปก่อนเฮ้ย โอ้โห ลากมาแบบนี้เลยเหรอเนี่ย มันไม่เห็นเราอ่ะ เอ้า สมาคมหมอ ฮิว ฮิว เอ้า ฉันเห็นว่าทางลับอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องพูดก็ได้อ่ะมีคนล้ม อ๋อแม่มดสาว เอาหลบไปสิ มันลงห้องวีไปแล้ว ลงห้องวีไปแล้วไม่ทันแล้วเอา
ตามสถาบันนวัตกรรมการเรียนรู้มหิดล
อุ้ยฉันเก็บแม่เหล็กนอตันเฉยเลย โอ้ย เอาหมอ หมอหนีแล้วเอาแม่มดตายด้วยโอ้ my god ไปหาฟอเอา ว่าได้หายไปไหนอยู่นี่เองจ้า
แล้วก็ไล่พวกก่อสร้างอะไร
อู้ตกใจเสียงหมา
หนีกันเป็นแถวเลย
มินิ โอ้มินิ ช่างภาพแบบมินิ มีคนอยู่แถวนี้ โอเคอิชา เฮ้ยที่ forward
คุณผู้ชมฮะ
มันสงสัยมันจุกนานนะ
ที่ตำรวจคุมตัวไปแล้วนะฮะจะพักสักครู่
ใครจุก
ช่วงหน้าจะกลับมา
โอเคบุรุษไปรษณีย์
คนเนี่ยนะฮะไปติดอยู่ในซอกหิน
บุรุษไปรษณีย์กำลังจุก
เนี่ยนะเห็นบอกว่ากี่วันนะสองวัน
เดี๋ยวเขาตายแล้วเดี๋ยวฉันไปยิงมัน
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวจะได้กลับมาดูเนี่ย
น่าจะต้องรีบไปก่อน
สี่คน
ก่อนที่เขาจะตาย เฮ้ย
รวมทั้ง
เฮ้ย forward น่าจะตายแหละ โอ้โห ตายไปสองแล้วด้วย เพิ่งเห็น แต่เหลือสองเครื่อง โอ้ยขาดสาม สาม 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 แต่เหลือสองเครื่องก็สบายสบาย เหลือกันเต็ม อยู่กันเต็มทีม สบายสบาย ง่ายๆ อะไรดี ห้ามเลือดแล้วก็จะได้เร็วๆ สปีดไปเลยหมอ รัน เมื่อกี้เราเหมือนเห็นอะไร แล้วก็บุรุษไปรษณีย์ รีบๆล้มนะ จะได้รีบๆยิง
ช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อคอลลาเจน
อ้าวรอดแล้วเหรอ อ้าว อ้าวโอ้โห ฉันเห็น ฉันเห็นเงาอะไรบางอย่าง ที่มันมืดมิด และดำ
นมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยเกิร์ลซีรีส์ชาเขียวมัทฉะ
ปัก วิ่ง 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 ทุกคนวิ่ง อย่าล้มนะ ปืนหมดแล้วนะ แฮะ สวยแล้ว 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 โอ้โห ก็นึกว่าอะไร โอ้ พังเลย โอ้ ใคร ใครมา โอ้โห แจ็ค ไม่ต้องรีบมาก็ได้จ้า แจ็ค ออกไป ออกไป เออ พอจะออกไป เอาแห่ความ โอ้ นึกว่าไล่เรา เฮ้อ หมอโดนอุ้มละ หมอครั้งแรกเหรอ บุรุษไปรษณีย์ ครั้งแรกเหมือนกัน งั้นเราเก็บ เราใช้ของฟรี เราเป็นคนดี เราต้องใช้ของฟรี จึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สวย สวยกันเลยโย โย โย what's up man แอน มันไล่เราใช่ไหม มันไล่ใคร เราหมุนไปหมุนมา เหมือนหลอกล่อ โอ้โห แม่มาเด้อ โอ้โห เหมือนมาหลอกล้อนเด้อย่อ เอาย่อ แล้วหลบ ย่อแล้วหลบ โอเคย่อแล้วหลบเป็นสีเป็นโอ้โหสเต็ป จริงๆเราล่อย่อมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรอยู่ดีแหละโอ้ย อ้าวรอดแล้วเหรอ เข็มเอามาสองเข็มเลย <laughs> เอามาทำไม ไม่รู้แต่ที่รู้ๆคือวิ่ง หมุนโอ้ยหมุนยังไม่รอดเลย โอ้โหแล้วมาเปิดอะไรตอนนี้ อ้าว มาเปิดอะไรตอนนี้เนี่ยมาเปิดอะไรตอนที่เรากำลังจะตาย สวย สวยละเรา แล้วมาเปิดประตูอะไรแบบนี้แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ตาหัวมองไม่เห็นเก้าอี้ โอ้โหเอาแม่สตันนึกว่าแม่เฝ้า มีใครอยู่ที่ประตูอีกไหม โอ้ยตู้นี้มีแฉลง ตู้นี้มีแฉลง เอ้ยเราซื้อปืนได้สบายสบายเลย โอ้ย จะมีคนมาช่วยเราไหมเนี่ย เงาคน ซึ่งยืนอยู่ โอ้ย ปืนใครอ๋อนอตัน โอ้ยนึกว่ายิงกับตัวอื่น เฮ้ย จะมีคนช่วยเราไหมอะ แม่อย่ามาเฝ้านะ นอตันมาช่วยพี่ได้ นอตันโอ้แม่ลงมาเฝ้าเลย แม่ลงมารอ อะ เราคงต้องตายไปแหละ เฮ้ยมีคนจะช่วยอ่ะไม่ช่วยนึกว่าช่วย เฮ้ยจะตายแล้วเร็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 ว นายคือความหวังของฉันและฉันจะรอดโอ้โหรอดรอดรอดต่อหน้าเลยโอ้โห ไปแล้วนะ ขอให้ทุกคนปลอดอ่ะอ่ะ เอาออกไปหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ยอมแพ้เลย แอะเราตายแล้ว แอะ รอดสอง ออกท่ออ๋อเดี๋ยววิ่งออกประตู แต่มันยังไม่มีคนซื้อแฉลงหรือว่ามันออกประตู น่าจะออกประตู ตายเรียบร้อย เฮ้ โอเค วันนี้จบแล้ว สำหรับ แปด วี สอง เทปสอง สวัสดีครับ